สวัสดีจ้า ยาก็มาถ่ายให้เบิ่งอีกครั้งที่สองแล้วค่ะเนาะ มานะก็มาฮอดเฮือนตั้งแต่เมื่อคืนนี่ค่ะแม่แม่ เอาผู้ไปใส่สัน
เป็นนักกินอยู่แหละ
โอ้เฮ็ดน่ากินบักละ
ตื่นครับไม่มี
<laughs> อาจจะตื่น ลมขนาดมื้อนี้ เบิ่งภาพบรรยายเอาเด้อแม่แม่ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา
สมรถโคเล่นเจ็บมันก็คือบ่ นั่นเลยจ้ะ บ่ได้ซัก
กองไม้โมนิยาสิเมียนออก กอง เฮือนหลังน้อย พี่น้อง ย่าจะออกไปปลูกกระท่อมหม่อง ที่ย่าว่าเนี่ยนี่ ก็ใส่แต่อันเก่ามันเนาะ พวกเครื่องพวก แนวมุงก็บ่หมด เพียงแต่ซื้อแต่ตะปูกับจ้างคนยกประมาณ 3 มื้อก็เสร็จ ถ้าเคลียร์บางนี้ออกก็สิเป็นหนทางสิแปลนเลยสิไว้แต่รถแล่นลงไปพุ่นล่ะ ส่วนทั้งอัน นี่ย่ากับท่านได้เคลียร์ เดี๋ยวย่ายังสิเคลียร์น้ำหลังซุ่มนี่ คลิปนี้กับบ่มีหยังมาถ่าย ให้แม่ๆเบิ่งอีกเทื่อนึง ลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาแคทน้ำหนึ่งด้วยค่ะเด้อ อย่าขามโฆษณาด้วยค่ะเด้อพอ อาแคทมีรายได้ มาจุนเจือครอบครัวย่าอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ลูกปากก็ไข่ ไข่สองมือแล้ว สวัสดีค่ะ